โอ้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  จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมล่ะ จะเอาใช่ไหมล่ะมาสองเลยมา มาสอง มาสองสิ ให้มาขอแค่ให้มา ผมเอาตายเลยนะผมเอาตายนะ ผมเอาตายนะผมเอาตายเลยนะ โอ้มันเขาเล่นเขาเล้าหรือเขาเล้าหรือทำงานทุกคนเขาเล้าหรือนะให้ทำงาน
You got to sing along. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know?
โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Neylar channel แล้วครับแล้ววันนี้เราอยู่กับครั้งนะครับ Neylar นะครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาสอนเล่นตัวอย่าง Florentino กันครับเป็นตัวที่ทุกคนนั้นขอมามากกันเหลือเกินนะครับ ซึ่งการเล่น Florentino นี้ จะเป็นยังไงครับก็ขอให้ทุกคนไปดูกันเลยนะครับ โอ้ตอนนี้อาจจะมีปัญหานิดหน่อยก็ตรงที่ว่าเขามี อเลเตอร์อลิสอะไรแบบนั้นด้วยนะเดี๋ยวเราจะ มาแก้ทางกันด้วยเลยแล้วกันสำหรับตัว Florentino ต้องยังไง เอาหนึ่งมาก่อนดีกว่ามาเคคลิป จะอัพสองก็ได้นะแต่ว่า ดูถ้าจะไประยะประชิดกับเวเลสมันน่าจะยาก เราจะเล่นแบบนี้ดีกว่า เอายังไง ใส่ไปก่อนเลยครับยังไงก็ skill ก็รีพอดีเสร็จเห็นไหม เอ้าไม่สองคลิปรับไปแล้วตัวนึง แย่นกจุก เอ้า แหละมาเอานก แหละมาช่วยเอาแล้วก็ไม่เป็นไรถือว่าแก้หน้ากันไปเนาะ ตัดป่าก่อนเลย กลัวไม่ได้เล่น อย่าลำในป้อมนะ เฮ้ยอะไรทำไมดอกไม่โดนเนี่ยเฮ้ย ปลาผ่านช่องเลยเหรอ โอเคครับเรียนอยู่ตรงกลางนะ เรา2-1ได้นะตรงนี้ เห็นไหมเรา2-1ได้ ฮันนั่นนะไม่ได้ละมาดอกไม่โดน ไม่ดอกไม่โดนทุกทีเลยวะ อันนี้ โอ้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  จะเอาใช่ปะ จะเอาใช่ปะล่ะ จะเอาใช่ปะล่ะมาสองเลยมา มาสองนี่มาสองสิ ให้มาขอแค่ให้มา พี่เลนมีเรดบัฟแล้วโอเค จะเอาไปทำไมวะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะไปทำอะไร โอเคนะตอนนี้เวเลสได้ใช้นั่นไปแล้ว เราเติมดีกว่า เฮ้ยเราฟาร์มไปเรื่อยๆ ตัด wave น่าจะได้อยู่ตอนนี้เพราะว่าคิวเลนตายแล้ว เราตัด wave เลย เรา wave นี้ เขามาแล้วก็2-1เลยนะไม่ต้องกลัว อ๋อนั่นแน่แน่แย่งได้เหรอ แย่งกูได้เหรอ มันมีบัฟแดงครับผมไล่ต่อไม่ได้ เขาได้บัฟไปเสียดาย เฮ้ย อย่าบอกนะ จะรัดกูทุกบัฟไม่ได้ไปเลย คิเลนอยู่ข้างบนครับเฮ้ยคิเลนอยู่กลาง ถ้ามันไม่หมั่นไส้ผมมันก็วิ่งมา ผมดันตัวเล็กก่อน เห็นร่องรอยคิวเลนนะตรงนี้ เราวิ่งผ่านเลยดีกว่าเราห้าวไงเราห้าว โอเค รีบมาคนฟอร์มนะครับ คือ Florentino อ่ะ มันดันไวมันอันนั้นนะ มันไม่ใช่ผมไปกันป้อมครับเรื่องจริงไอ้พวกนี้มันเล่นกัน อันนั้นแน่ทำไมอ่ะ หนีทำไม เดี๋ยวผมปรับใหม่ โอเค โอเคนะ เอ้ามึงห้าวเหรอ โอ้พอเลยอย่างงี้ flicker เขาก็เสียนะ combo ไม่ได้เรารักปางเดียวพอ นี่ครับพยายามเข้าให้บ่อยๆเข้า buff อะไรเขาเนี้ย เพื่อไม่ให้เขา free farm Florentino มันเวทเก่งด้วยไงแล้วเวลามัน มุมสามเหลี่ยมนี้มันเล่นง่าย นะครับ เราเดิน wave กันก่อนเราไม่มี ultimate ไม่มี ulti ก็อย่าเข้า โอ้จะเตะตายกับ ก่อนครับจังหวะนี้ ผมเอาตายเลยนะผมเอาตายนะ ผมเอาตายนะผมเอาตายเลยนะ โอ้มันเขาเล่นเขาแล้วหรือเขาแล้วหรือทำงานทุกคน เขาแล้วหรือนี่ให้ทำไง เขาแล้วเหลือทุกคน ซึ่งถ้ามันสวนมาผมกระโดดใส่นะ เฮ้ยคนละคอ โอเคครับแต่ โอ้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  เฮ้ยเขาเห็นว่ะ ไหล โอ้ไม่ได้ ขาดนิดเดียวเอง ผม ไม่อยากเล่นแบบจังหวะที่มัน นี่ไงจังหวะที่มันอย่างเงี้ย <laughs> กลัวแบบทำให้ตัวเองแบบไม่ปลอดภัยไงทำไงก็ได้อยากให้ตัวเองดีอะ ทำอย่างเงี้ยครับเห็นไหม เวลาเรามั่นใจที่จะเล่นได้เราก็เล่นได้แต่บางจังหวะก็ควรจะถอยบ้าง อย่างตอนนั้นคือไฮเตะอยู่ลึกเกินไปผมก็เลยต้องออกเพราะมันจะเข้าไปในป้อมและเวเลสมันจะรับได้ โอ้โหเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านนะครับ กลับตรงนี้แหละห้าพอ เคียว เคียวห้ามแตก เคียวที่ดีคือเคียวห้ามแตก โดยเซอร์ได้กล่าวไว้ โอเคเรามีเกาะท้อนแล้วนะเรามากันคิวเลนได้แล้ว damage น่าจะพออยู่ แต่เราไม่ได้ดู damage เวทแล้วนะตอนนี้นะเราจะออกเป็น damage ก่อนก็ได้แต่ว่า เพื่อความชัวร์ว่าทีมเราไม่มีแท้ง เราต้องเข้าไปก่อนเขาเสมอ ผมจะออกเป็นทอยก่อน เอาของต้องเอาของให้ฉลาดครับ damage จะขาดหน่อยก็ไม่เป็นไรแบบ พอให้เขากลับได้พอ โอ้มี lag ครับมี lag มี lag เมื่อกี้ โอเคสวยไป โอ้ใครรำโอ้โหโดนรำ ทำไมนะ โอ้โหแหลกแหลกแหลก แหลกหนืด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  คุณก็รู้มันแหลกใช่ไหม ดูความแหลกดิ ทุกคนก็เห็นนะเมื่อกี้หนืดมากๆ frame rate ตกอ่ะ ระวัง อุ้ยยาวห้าว อู้ใช่ไหน แต่โดนก็ดีไปครับ แต่ไม่โดนก็จะแย่หน่อย อ่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่ายังไงคือ ที่ผมออกไอ้นี่มาเห็นไหมเมื่อกี้ ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีตัวแทงฟอร์เรน damage ขาดแน่นอนถ้าเกิดไม่ออก damage เพิ่มเติมมาฮายาเตะผมลำไม่ตายเห็นไหม เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาแล้วกันระหว่างป้องกันกับไอ้นี่ เลือกที่จะกันดีกว่าการไม่ดีกว่าแก้ครับ โอเคครับถ้าเกิดเขาลึกไงก็ตายนะถ้าเขาลึกนะ โอ้ยเหี้ย มึงห้าวจังวะ ห้าวจังวะ ห้าวจังวะ ต่อดิ ไม่ต่อยาคีบให้เพิ่งมาต่อให้โอ้โหปัญญาอ่อน โอ้ย ไม่มีเคียวแค่กดเช็คป่า เขาไปไหน โอ้ยเหี้ย โอ้ ย เฮ้ยมึงก็ตายจริงเหรอเดี๋ยว มึงได้ตายจริงทุกคน กลับก่อนละ ตอนนี้คือคิรินแรงนะ ผมอยากได้ของมากกว่านี้อ่ะอยากได้มีทอยก่อนวันนี้จะเล่นง่ายมากเลย แบบนี้ครับ frame rate ตกไปที่เรียบร้อยครับ
Step first, bounce later. Luck be with me. Here we go. Step first, bounce later.
ว่ามากไหมทุกคนคิดดูอ่ะ ใช้สมาธิเล่นแป๊บหนึ่ง ยากนะอย่างนี้ frame rate ตกด้วยคือไหลไม่คล่องว่างั้น น่าดูดิ มันแปลกๆนะเวลาเจออะไรแบบนี้ โอ้โห โหเชี่ยมันเดิน3เจอเลสเตอร์เดินงานปัญหา ทอยเพิ่งมาครับเสียดาย ตอนนี้คือ damage ด่วนเลย ปลาไหลโลมดูปลาไหลโลมนี่ หยอกปลาไหลฟาร์ม ไปแล้วครับพุ่งครับ สไลด์ดักหน้าครับตาย งงๆกันเลยดอกเกมนี้กูก็งง แต่ mage เขารวยมากอะผมบอกแค่นั้นแหละ เมื่อกี้3 skill คือ 2,100 กว่า มันยังเข้านะขนาดผมมีกันเวท ไปต่อครับ Florentino เอาได้เอาครับเบาได้เบาครับเอาได้เอาครับเบาได้เบาครับ เอาให้ได้เอาได้เอาเอาได้เอากลับบ้านไป เนี่ยทำอะไรกันหรอทำอะไรกันหรอ ทำอะไรกันหรอ ทำอะไรกันเอ้า มันเสียบคีบป่ะ เฮ้ย โอ้โหเสียบคีบ ไอ้หยา ทำไมคอมโบในหัวที่กูวาดไว้มันไม่ตรงกับที่กูเล่นเลยวะ คือแบบมันแปลกๆนะทุกคน ตั้งแต่ปรับไอ้เนี่ยมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์เลือดจำนวนใกล้ที่สุดมัน เล่งแปลกๆรู้สึกมันน่าตายบ่อยๆไม่ค่อยชอบเลย เมื่อกี้แม่งอื่นนะสัตว์เสือกสิบคีบให้กูปรับใกล้สุดแล้วใครอยู่ใกล้กูเมื่อกี้ ด้านเป็นคีบ เอ้ยอยากได้ อยากได้เว็บนั้นอยากได้เว็บนั้นทำไง โอ้โหเอลสูยิงหนักนะน่ะ เล่นใหญ่ด้วยพวกมึงอะ เฮียเอ้ยเสียสปินเลยกู เข้าไปก่อนกูกดเข้าไปก่อน กดเข้าไป อ้อ ดูอะไรมันตามมาดิ โอ้แรด โอ้แรดขัดสวยครับจังหวะนี้ เอาไอ้สุดเกินมาวะ <laughs> ผมรับหมดทุกอย่างแล้วไง ไปโอเคก็จบไปด้วยดีนะเกม หวังว่าจะไม่มีละกูเหนื่อย โอ้โห โอ้โหเฮีย โอเคครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยพบกันใหม่นะครับใน วันหน้านะครับอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ที่จะมาสอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ได้ MVP ไปเด้อะไรอย่างเงี้ย